สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชม Honda Jazz นะคะ แม็กที่ติดมากับรุ่นนี้จะเป็น สี่รูร้อย และวันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนแม็กพร้อมยางของ Honda City ตัวท็อปขอบ สิบหก รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้เลยค่ะนะคะ เทียบให้ลูกค้าได้เห็นค่ะ ของเดิมของพี่เขาขอบ สิบห้า นะคะ แม็กตัวนี้ทำมาเป็นสีทูโทนค่ะ ปัดเงาสลับสีดำเงานะคะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ยางที่ติดมานะคะ ยี่ห้อโยโกฮาม่านะคะ ยางเบอร์ หนึ่งแปดห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก แน่นอนค่ะนะคะ แม็กทูโทน ใส่กับรถสีไหนก็ขึ้น ใส่กับรถสีไหนก็สวยค่ะ รุ่นนี้นะคะ City ตรงรุ่น Honda Jazz ใส่ได้ สำหรับเก๋ง Honda ที่เป็น แม็ก สี่รูร้อย ใส่ด้วยกันได้ทุกรุ่นค่ะ ใส่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องแปลงนะคะ เส้นสีตุ่มหน้ายางอยู่ครบค่ะนะคะ เป็นแดงถอดศูนย์ ราคาแม็กพร้อมยางชุดละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ พร้อมน็อตแท้ ของเก่าของเดิมรับเทิร์นค่ะ ลดหลั่นกันไป ร้านอยู่จังหวัดปทุมธานีนะคะ ถนนเส้นเลียบคลองเปรมประชากร มีสองสาขาค่ะ สาขาสองอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ ของเก่าไม่เทิร์นลูกค้าสามารถเอากลับบ้านได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ สวยงามค่ะนะคะ มากกว่าความสวย ลูกค้าจะได้สเปคเดิมๆที่ติดมากับรถนะคะ ไปใช้ทนๆยาวๆ และแม็กนะคะ คงทนแข็งแรงรักษาง่าย ยางก็ใช้ทนค่ะ